สวัสดีค่ะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อหวยออกล่ะค่ะมีสายด่วนมาจากพ่อเจริญล่ะค่ะฝันแม่นฝันคักฝันแน่ว่าสั่นมาย้ำโค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเกลำไยจะพา รับชมรับฟังเสียงพ่อเจริญล่ะกะเขียนตัวเลขย้ำให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปนำกันอีกล่ะค่ะ สายด่วนจากพ่อเซียนร้อยเอ็ดก็เข้ามาคือกันค่ะย้ำโค้งสุดท้ายให้ เดี๋ยวสิลงตัวเลขไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาจะเป็นตัวเลขของ พ่อเจริญแหละ ทางเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะพ่อเซียนร้อยเอ็ดไปนำกัน เบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำกันเนาะค่ะเนาะย้ำโค้งสุดท้าย ช่วงเวลาจ่อๆสั้นๆนี่ล่ะค่ะท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ มีตัวเลขสายด่วนมาเกลำไยก็จะปล่อยแนวทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้พิจารณาไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งตัวเลขรับชมรับฟังเสียงจากพ่อเจริญไปนำกันล่ะค่ะ ที่ฝันว่าขี่เรือลงไป ขี่เรือแต่ว่าเรือผัดเป็นพญานาคมีหอน
อืม มีหวน
อืม
เรียกสี่สิบบาทแล้วว่า
ค่าเรือสี่สิบบาทก็เลยสิจับมาเป็นเก้าสี่ศูนย์บ่เก้าศูนย์
โอ้ นี่คุณตัวเดียวตัดตัวเดียวเลยเอาตัวเดียวเลย
เอาตัวไหนสี่ศูนย์บ่
เก้าสี่ศูนย์นี่ละ
เก้าสี่ศูนย์เนาะก็เป็นสามตัวเนาะ
อืม
โอ้เลย
แล้วแต่แล้วแต่ เอฟ ซี ก็จะสิหมุนเอา
อืมอืมอืม ฝันดีเนาะฝันว่าได้ขี่เรือเป็นพญานาคก็ถือว่าฝันดีอยู่เกี่ยวแก่
ลงไป เป็นพญานาคไม่ขี้เลี้ยนเพราะวิทน้ำนี่ไหม
อืม บัดนี้ก็เป็นพญานาคเนาะคือจังหกรนี่ฝันเห็นพญานาคก็คือว่าล่ะ
เออเออ
ถือว่าฝันดีอยู่ ค่าเรือสี่
เด็กขี้
ค่าเรือสี่สิบบาทว่าติ
เด็ก ไปเรียกเขาเรียกสี่สิบบาทเพิ่นว่า
อืมเพิ่นมาย้ำสี่สิบบาทให้อีกดีเนาะ
ผมไม่ยำสี่สิบบาทอายุห้าเทียนแมน
อืมอืมซื้อไปบัดนี้ผู้ฝัน
ไม่เบิดหลายพันแล้วดินี่
ติ
ว่าสิ โทรไปสั่งลอตเตอรี่เขาไว้เขาหาให้บ่ได้
<laughs> บ่ ได้ได้ลอตเตอรี่ว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อายุเจ็ดใบเขาหาให้บ่ได้รองคนนั้นก็เอาเบิดดอก
ติได้เจ็ดใบติ
อืม
อืมถ้าได้ได้อยู่แบ่งน้ำจักใบแน่เด้อ
เอาอยู่ว่า
เอาใบหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งได้นั่นได้
เออมันเป็นเลขชุดหรือเลขหยัง
เลขศูนย์ละ
ติ
ห้าใบคิดไว้ เอาแปดร้อยพะนานต้องมีโทรมาบอก
โอ้ได้ห้าใบ
เออ
แต่ว่าลอตเตอรี่ยังบ่เอามาส่งให้ตินี่
เขาเขากักไว้ให้แล้ว
อืมเขาว่าได้แล้วว่าเตเขากักไว้แล้ว
ให้แล้วคือตกลงกันแล้วโทรไปว่าหัน
อืมอืม
ได้แล้วท่าน
เต เอาเอาเดี๋ยวสิถามหาทางอื่นมีบ่บ่คันทันมีก็สิเอาทางอื่นคันบ่มีก็สิเอานำไปจักใบหนึ่งนั่นละบ่เอาหลายดอก
อืม
เสี่ยงดวงนำมาเตียมันได้สี่ศูนย์นำมันสิได้สี่ศูนย์หรือศูนย์สี่ล่ะเลขเพิ่นเอาให้
เขาเขาเต็มเนี่ยเลขที่ศูนย์ศูนย์สี่แม่เขาเต็มหมดเนี่ย
บ่ลอตเตอรี่ที่เอาไว้นั่นไหมมันเป็นเลขหยัง
เก้าสี่ศูนย์แม่เอาน้ำเขาไว้ไหม
ได้ได้สามตัวอยู่ติ
ได้อยู่
ติโอ้ได้เลขสามตัวตรงเลยตัวนี้ งามเนาะเก้าสี่ศูนย์แต่ว่าเลขสะเลขซุมอื่นมันเต็มเนาะ
เต็มโอ้เต็มหลายเด้อไปเบิ่งแล้วว่าหัน
อืมอืมอืมเอาเอาโค้งสุดท้ายพอเจริญฝันคักละบาดนี่ ฝันว่าได้ขี่เรือแต่ว่าเรือน่ะเป็นพญานาคก็เลยย้ำมาให้อีกเนาะโค้งสุดท้ายเก้าศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์ ตัวเดียว
เตียนแมนเตียนแมนกลับเอาอันนี้บ่ซื้อเลยบ่กลับนี่นี่
เออ เออ
เพิ่นบอกได้ซื้อตัวนั้นนี่
เพิ่นว่าสี่ศูนย์ก็ใส่สี่ศูนย์โดดติ
ตัวเดียวตัวเดียวกันล่ะ
เออ
บ่ซื้อหลายตัวนี่
เออพญานาคนี่ตีเป็นเก้าเนาะ
อืม
อ้าวเพิ่นเป็นสัตว์ใหญ่โตสัตว์หนาเข้ารบกะถือว่าเลขเก้าละเลขสูง
ซื้อเก้าสี่ศูนย์ตัวเดียวจบเลย
เออเก้าสี่ศูนย์ตัวเดียวฟันธงเลยบานบ่ต้องไปซื้อหลายถือก็คือถือเนาะจังบ่เสียเงินหลาย
แม่นแม่นเอาซ้ำนั่นล่ะ
แมนแมนหาจับไปจัก ตัวร่องเบิงสามตัวนี่
เขาก็ซื้อ สามสี่พันแล้วนี่นี่ไปเส้นเขาเอานี่
บ่
อืม
คือว่าเครียดคักแล้วว่างั้นว่าสิบ่เอา
แต่ว่าผมมาย้ำอีกเลยซื้อซะนี่
เอ้บัดนี้เป็นพญานาคมันบ่บ่มันผีก็เลยสิเอา
เออขี่หลังเพิ่นพร้อมผมไหม
อืมแต่ขี่หลังพญานาคเพิ่นแม่ติ
ผมไปฮอดประเทศลาวผมไหม
ปาดดีอยู่เด้เนาะฝันดีอยู่เด้เนาะได้ขี่หลังพญานาคเนาะ
ฝันดี ว่า นี่จังฝันดีแท้เด็กเลยกันใจซื้อลองมือซื้อดอกนะเรียนแมน
เออเออโทรมาบอกพร้อมก็ดีและละสิบอกทาง เอฟ ซี ทางผู้เพิ่นรอคอยตัวเลขพอเจริญ
อืม
เอฟ ซี ถามข่าวอยู่พอเจริญฝันไปว่าสั่น เอฟ ซี ขาประจำ เดี๋ยว
อันอันเรียกเงินเจสอนว่าอันไหน
ยามได้เข่าก็คือเข่าเขาบ่เข่าก็อยู่ไกลๆเนาะบ่ไปไกลเลย บ่สี่
ธรรมดาล่ะเพราะว่าฝันเนาะหงเมียถึงได้ว่าเจ้าของยั่งไหม
อืม เออบ่สี่ศูนย์กับสี่หนึ่งนี่ล่ะถือว่ามัน ขึ้นลงให้เรียบร้อยแล้ว พญานาคเพิ่นก็มาย้ำให้อีกบาทนี่ แสดง
นี่ล่ะมันขึ้นเลยแต่ว่าบ่เคยฝันตักเกียมาฝันฝันแต่อันงวดอัน ศูนย์ห้าแปดพุ่นละบัดก็เลยมาก็ว่าฝันอีกนี่ฝันได้ขี่หลังเพิ่นบัดนี่
วันนั้นฝันว่าศูนย์ห้าแปดก็ออกตรงๆเลยดีเนาะ
โอ้ยก็ตรงหมดล่ะบอกตรงหมดล่ะแต่ว่าเฮาบ่ได้เพราะว่า
อืมออกแปดห้าห้าแปด เออ
เพิ่นบอกสามตัวซื้อสามตัวไหม
แม่นงวดนั้นก็เข้าตรงๆเลยพญานาคกันบอกกันเห็นอยู่เอิกเพิ่นนั่นน่ะ
เออ
ป้าดงวดนี้ก็ถือว่าเก้าสี่ศูนย์จับเอาละบาดเก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่อยู่นี่ล่ะ
เรื่องวันนี้นี่เมื่อคืนนี่ละฝันว่า หมูเมียขึ้นตี ที่ที่ที่สี่แล้วละ
อืม ฝันใกล้สิแจ้ง
แหม ก็บ่เคยฝันได้ขี่เลี้ยหัวเป็นพญานาคเนาะพาลอยความไปฮอดประเทศลาวพุ่นแหม
อืมขี่เรือข้ามไปฮอดประเทศลาวบัดหัวเพิ่นเป็นพญานาคว่าติ
บ่พญานาคเลี้ยงเออพุ่นล่ะ
ค่าเรือสี่สิบบาท
พาเลี้ยสี่สิบบาทว่าซั่น
<laughs> ย้ำ
เลยไปขี่ไปขวบไปพุ่นละฮอดประเทศลาวพุ่นละ
เออเออเออถือว่ามาย้ำให้คักแล้วบานนี้
อืมเป็นสิมาย้ำให้ตัวมันทุกข์มันยากหลายเพิ่นก็สิเรียกตนชาติไปจมดู
จับ จมดูเลยติซื้อจังไดก็บ่ถือกแม่นบ่
<laughs> เพิ่นให้ฝันบ่ได้แหม
<laughs> เออให้ไปได้ก็ยังบ่ถือกวันนี้สิถือกอยู่ดอกได้ขี่หลังคักอยู่ ได้ขี่ละ
ว่าแม่นคือฝันจังซี่เลยสิโทรบอกยายก็น่าซั่นว่า
เออเออเออเอาสิบอกทาง เอฟ ซี นำละโค้งสุดท้ายฮะเทียผู้เพิ่นสื่อท่านเนาะผู้เพิ่นสื่อท่านเพิ่นก็สิได้
มันทันดอก
เออเออผู้เพิ่นสื่อเพิ่นหาท่านนั่นก็สิได้อยู่ดอก ตัวเลขหน่อยๆย้ำมาอีกแล้วค่ะ ฟังนำกันเด้อค่ะเด้อทาง เอฟ ซี ก็ได้บาดนี้พอจะเลื่อนย้ำโค้งสุดท้ายให้แล้ว เก้าสี่ศูนย์หรือศูนย์สี่เก้าล่ะค่ะจับเอา ไปตัดเอาเนาะศูนย์สี่ศูนย์เก้าหยังก็ว่าไปเนาะ มี
แต่เพิ่นเฮ็ดเอา
เออมีเท่านี้ล่ะตัวเลขความฝันกับบ่หลายดอก สุดแรกก็ปล่อยไปละละสุดแรกนั่นน่ะตัวเลขที่เอามาน่ะปล่อยไปแล้วบัดนี้ถือว่าเพิ่นมาย้ำให้อีกละไป ลองพิจารณาเบิ่งละทาง เอฟ ซี เลื่อนตัวผู้ฝันก็ได้จับไว้แน่ฮะเตียมันแมนทันสิบ่ได้
สี่พันกว่าแล้วเดี๋ยวนี้จับไปแล้ว
ที่ ที่จับไปแล้วสี่พันกว่าแล้วเอาจังไรก็ให้สุก
เลขสามตัวสี่ตัวเขาอ่านเบิดเนาะ
อืมเอาเต็มเล่นบ่
ว้ายมีอะไรซื้อเบิดเนาะ
นี่ถ้าได้เอาเต็มผู้เดียวเลย
เออเต็มผู้เดียวเลย
เออเออเออเอาออกตัวนี้ก็สิแล่นพุ่นละฮอดหน้าพอจะเล่นพุ่นละบาทนี่ สิไปเฮอยู่พุ่นละบาทนี่เดี๋ยวสิไปเอา
<laughs> ยิ้มแต่เบิ่งเอง
เออเออเออสิไปเฮอยู่พุ่นละเอา
ไม่ นี่
อืมเอาได้ก็ให้โชคให้หมานสามตัวตรงเด้องวดนี่ก็ได้สิได้ไปมวนอยู่หน้าพอจะเลื่อนบาทนี่
อืม
สิไปลงคลิปเฮกันอยู่พุ่นละ
อืม
กินข้าวแล้วบ่น้า
กินแล้วพระยายกินเขาก็ปุ่นนี่กับปู
เต้เอาพากันกินข้าวกันเด้อวันนี้เด้อเฮ็ดข้าวกับข้าวงอตะแล้วกินข้าวก่อน
เออ
จ้าจ้าเออ
เออ
ค่ะความฝันพอจะเลื่อนก็ย้ำมาให้โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะเน้นมาที่สี่ศูนย์ล่ะค่ะ เน้นมาสี่ศูนย์มาคักแท้ละบาทที่นี่ ก็เลยตีว่าพญานาคนะได้ขี่หลังเป็นเก่าเนาะค่ะเนาะพอจะเลื่อนจับมาเก้าสี่ศูนย์ค่ะ เน้นย้ำมาให้โค้งสุดท้าย จังใดก็ฝากทาง เอฟ ซี พิจารณาด้วยค่ะเด้อแนวทางตัวเลขพ่อเจริญกับฝันกับแม่นอยู่ค่ะ บางเทื่อก็ตีบ่เป็นหรือทาง เอฟ ซี สิตีเอาก็ตีเอาเนาะค่ะเนาะ เราก็ว่าเราฝันคักล่ะขี่หลังพญานาคก็เลยตีเป็นเก้าสี่ศูนย์ล่ะค่ะ ตัดเลนเอาจากเก้าศูนย์เก้าสี่ก็ตัดเอาเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อค่ะตัดไปก็จะหลายตัวค่ะ ก็เน้นไปตามตัวเลขที่ให้มาล่ะค่ะ ถ้าจะตัดอีกก็จะหลายตัวให้ทาง เอฟ ซี พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อชุดนี้เป็นตัวเลขพ่อเจริญฝันล่ะค่ะย้ำมาให้ ส่วนอันนี้ส่วนชุดนี้จะเป็นเลขของพ่อเซียนล่ะค่ะพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดเน้นมาให้อีกสองคู่หลังค่ะ สามตัวสองคู่สองห้าหนึ่งสองสามสองค่ะ ชุดแรกอะเน้นมาให้แล้วเนาะเก้าสองเก้าสามสองตัว หกหนึ่งสี่หนึ่งค่ะสองคู่ เลขสามตัวเน้นมาให้เป็นสามคู่ค่ะ เจ็ดแปดสามสองห้าหนึ่งสองสามสองค่ะแต่บ่ได้ตัดสองตัวให้เนาะ ทาง เอฟ ซี ก็ตัดเอาล่ะค่ะเพิ่นเน้นมาก ฝ่าวๆด่วนๆเจ้ลำไยได้มากก็เลยมาลงตัวเลขไปพร้อมกันกับของพ่อเจริญเนาะ แนวทางตัวเลขของพ่อเจริญกับพ่อเซียนร้อยเอ็ดค่ะ อันนี้จะเป็นของ พ่อเจริญฝันล่ะค่ะพ่อเจริญจะเป็นตัวเลขความฝันของเรา เราก็เคยฝันแม่นฝันเข่าอยู่ค่ะฝันเห็นพญานาคยามใดก็เข่าอยู่ สุดก้อนนี่ก็เข่าแปดห้าห้าแปดล่ะค่ะความฝันพ่อเจริญท่านใดได้เบิ่งคลิปเล่าก็ สิเข้าใจความฝันของพ่อเจริญอยู่เนาะค่ะเนาะได้เบิ่งความฝันของพ่อเจริญ เอฟ ซี ที่ตามกะ พยายาม อย่าถิ่มอย่าป๋าพ่อเจริญเด้อค่ะเด้อพ่อเจริญกับฝันแม่นอยู่ค่ะเป็นห่วงทาง เอฟ ซี ก็เลยโทรสายด่วนมาล่ะค่ะฝากมาหา เอฟ ซี สุดนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ล่ะค่ะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคๆหมานๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ